ร้าน T.O.D. Modify by ของแต่งวัยรุ่นนะครับ นี่นะครับ ลูกค้ามาแก้ครับดัดแหนบนะครับ ดัดจากที่อื่นมาไม่จบนะครับแข็งกระด้างนะครับ โยนนะครับ มาที่ร้านครับ แล้วก็ดัดแหนบมาเป็นคลื่นนะครับ ปัญหาคือถ้ามันดัดเป็นคลื่นนะครับ มันจะแก้ยากนิดนึงนะครับ ค่าเคสปริงจะเสียนะครับ แต่ยังพอทำให้ได้นะครับ พอแก้ให้ได้นะครับ อันนี้แก้นะครับอย่า ไอ้นี่พี่หน่อยดิกดหลังให้หน่อย ของเก่ามาแข็งกระด้างมากนะครับ ลูกค้าขับไม่ไหวครับเราต้องมาให้ทางร้านแก้นะครับ รับแก้อยู่หลายคันแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้จะหนึบหนึบหน่อยนะครับ ตอนนี้ต้องให้ลูกค้าลองใช้อีกทีนะครับ ว่าเป็นที่โช้คมันยันหรือเปล่านะครับเพราะลูกค้าก็เปลี่ยนโช้คมากับ ที่อื่นเหมือนกันนะครับ ครับแต่นี่ก็ดีขึ้นครับ ดีขึ้นกว่าเดิมครับ แน่นอนครับ โอเคสนใจทักมากับร้านตอสโมดิฟายนะครับปลายของแต่งวัยรุ่นนะครับ รับแก้ให้นะครับ ดัดแหนบที่ร้านรับอยู่1,200นะครับ แต่รับประกันงานนะครับ แพงหน่อยแต่จบนะครับ โอเค นะครับ สนใจทักมาเลยครับ